สระนะครับ มันสร้างสารพิษขึ้นมาน้อยๆแต่ว่ามันจะไปฆ่าเชื้อได้นะจะใช้เป็นตัวแทนของสารพิษนะครับสิ่งที่คุณอู๋จะทำนะครับก็คือเราจะจำลองเรื่องของการรับประทานอาหารนะทุกวันเรากินข้าวไหมครับ รู้ไหมว่ามีสารพิษปนเปื้อนอยู่หรือเปล่า รู้ป่าวว่าเขาฉีดยาฆ่าแมลงฉีดอะไรเข้าไปด้วยไหม ไม่เคยคิดเลยรู้แต่ว่าอร่อย นะเราจะใช้ข้าวนะครับข้าวสวย <laughs> นะ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วไปในน้ำเหมือนกับเวลาเรากินข้าวเลยแล้วร่างกายก็จะเริ่มมีการย่อยอาหารถูกไหมเริ่มมีการเผาผลาญอาหารต่างๆนานานะครับสารพิษต่างๆก็อาจจะมีปนเปื้อนเข้ามาในอาหารเราเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นสิ่งที่ทำต่อไปก็คือเราจะใช้ไอโอดีนหยดลงไปเปรียบเสมือนเป็นสารพิษนะครับ สิ่งที่ทุกท่านจะสังเกตเห็นก็คือว่าไอโอดีนเนี่ยจะทำให้ข้าวของเราเนี่ยเปลี่ยนสี นะครับแล้วก็กระบวนการเผาผลาญพลังงานต่างๆในร่างกายบางทีมันก็จะเกิดปัญหาแบบนี้ได้เหมือนกันนะก็คือตัวของไอโอดีนเนี่ย จะไปทำให้ตัวข้าวเปลี่ยนสีสารพิษต่างๆก็ไปทำให้อาหารของเราเนี่ยเป็นพิษเหมือนกัน นะอันนี้คือเหตุการณ์ปกติที่เกิดในท้องในไส้ของเรา นะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ หลังจากนั้นด้านนี้เห็นไหมครับด้านนี้เห็นไหมฮะนะ เปลี่ยนเป็นสีคล้ำนะครับไอโอดีนจะทำให้ข้าวเปลี่ยนเป็นสีคล้ำนะครับหลังจากนั้นสิ่งที่จะทำต่อไปก็คือเราบด MVM Plus นะครับให้เป็นผงเลยนะแล้วเราก็เสมือนหนึ่งการรับประทาน MVM Plus นะ ใส่ลงไปเลยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการกำจัดอนุมูลอิสระกำจัดสารพิษที่ปนเปื้อนในอาหารและกระบวนการเผาผลาญพลังงาน นะครับ โอเค นะครับเพราะนั้นข้าวที่เป็นสีม่วงๆคล้ำๆเมื่อสักครู่นี้ก็กลับมาเป็นสีใสสีขาวได้เหมือนเดิมนะครับในขณะที่น้ำด้านบนนะครับที่เป็นสีม่วงก็จะกลับมาเป็นสีใสๆนะครับที่ทุกท่านเห็นเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนั่นคือสีของวิตามินนะครับ โอเค ตื่นตาตื่นใจใครจะชิมไหมครับ ให้ชิมที่แบบว่าละลายไปแล้วอะ <laughs> โอเคมาที่ข้อสรุปก่อนนะครับ MVM Plus นะครับเม็ดเดียวครบ จบไหมฮะ จบเม็ดเดียวครบ ครบทั้งอะไรโคเอนไซม์ Q10 วิตามินและแร่ธาตุนะครับครบพอดีทั้งชนิดและปริมาณที่แนะนำต่อวันเสริมพลังงานชีวิตและภูมิต้านทานระดับเซลล์ต้านอนุมูลอิสระชะลอความเสื่อมนะคุณรับประทานแล้วเสริมภูมิต้านทานไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับร่างกายสดชื่นไม่อ่อนเพลียผิวพรรณสดใสนะครับ เวลารับประทานยังไงแนะนำนะครับสูตรเริ่มต้นเลยสำหรับใครที่รู้สึกว่ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวพลังชีวิตเยอะ ไม่มีความเจ็บป่วยไม่ป่วยบ่อยไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่แพ้ใครเป็นมุนิน1 เม็ดต่อวันพอ โอเคไหมนะครับหลังอาหารเช้าแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการฟื้นฟูเพิ่มพลังชีวิตนะโดยเฉพาะท่านผอ.เนี่ย อาจต้องใช้งานบ่อยนะแนะนำเพิ่มพลังชีวิตเยอะๆนะครับ วันละ2 เม็ดเช้า1 เม็ดเย็น1 เม็ดโอเคไหมฮะง่ายไหมครับ ง่ายนะครับ MVM Plus นะครับบรรจุ 90 เม็ดนะครับราคาสมาชิก 1,650 บาทตกเม็ดละประมาณ 18 บาทนะครับเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆที่จะพูดเรื่องของวิตามินเกลือแร่ที่มีอยู่ในท้องตลาดทั่วไปมักจะมีจัดมาเป็นเซตๆนะ อย่างที่บอกไม่ต้องไปเสียเวลามานั่งเปรียบเทียบอันไหนวิตามินเยอะอันไหนวิตามินน้อยเราบอกแล้วว่าเราศึกษามาให้เรียบร้อยแล้วว่าของเราชนิดครบปริมาณครบเป๊ะตามที่อย.บอกนะครับเพราะนั้นปลอดภัยนะครับแล้วก็ในเรื่องของสารโคเอนไซม์ Q10 เองก็เยอะกว่านะถ้าเกิดว่าคุณรับประทานแบบ ประโยชน์แบบพอดีพอดีนะรับประทานวันละ1 เม็ดนะครับ ตกวันละ18 บาท บางยี่ห้อคุณต้องกิน วันหนึ่งเกือบ100อ่ะ นะ จัดหนักหน่อยผอ.คะ2 เม็ดเลยค่ะ นะ36 บาทไปกินยี่ห้ออื่นก็แพงกว่า2 เท่า นะของเราประหยัดกว่า40 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 50% นะครับ บางชนิดต้องกิน7 เม็ดต่อวัน เอาสักเม็ดเดียวก็อยู่แล้วนะของเรานะครับไม่ต้องจัดหนักขนาดนั้นแล้วบางชนิดเนี่ยทั้งวิตามินนะทั้งแร่ธาตุสารสกัดจากพืชอะไรต่างๆนะต้องไปหาโคเอนไซม์ Q10 มากินเพิ่มอีก จัดให้เรียบร้อยแล้วใน MVM Plus โอเคไหมครับ1 เม็ดต่อวัน18 บาทประหยัดกว่าประโยชน์แบบพอดีพอดี2 เม็ดต่อวัน176 บาทลาก่อน ใครรู้สึกเสื่อมบ้าง นะแนะนำ MVM Plus นะฮะ อะไรนะฮะเซลล์เสื่อมครับ อ่านผิด แต่มันก็เกี่ยวนะ บางคนบอกว่า ไอ้นั่นเสื่อมเนี่ยเป็นเพราะอะไร คือโดยเฉพาะผู้ชายวัยกลางคน อันนี้ไม่ได้พูดจากประสบการณ์เพราะผมยังไม่ถึงนะฮะ <laughs> ทำงานหนักๆเหนื่อยๆเพลียๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้พักผ่อนนะครับ เสื่อม ไม่สู้ คุณพักผ่อนเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆแล้วคุณเสริมวิตามินด้วยเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งโอเคไหมแก้ปัญหาเซลล์เสื่อมอ่อนเพลียไม่สดชื่นภูมิแพ้ป่วยบ่อยหายช้านะครับ MVM Plus ช่วยคุณได้เพิ่มพลังชีวิตเสริมภูมิต้านทานระดับเซลล์2 เม็ดช่วยได้นะแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มลีลาด้วยนะมา